ครับสามวันเพชรใจดีหรือเปล่านะสเปนครับ เอทีกองหน้านะตำนานครับผมใครวะมาลุ้นครับ เฟอร์นันโดตอเรสครับผมโอ้โหเฟอร์นันโดตอเรส
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FCMOBILE ทุกคนนะโอเควันนี้พบกับซ่องเจสซี่อีกแล้วนะนะโอเควันนี้ผมจะพาไปเล่นกิจกรรมมีกิจกรรมหนึ่งนะที่ทาง FCMOBILE เขาเปิด วันนี้ครับผมนั่นก็คือวันที่ยี่สิบสี่นั่นเองนะโอเควันนี้เราเข้าไปเลยนะเลือกเลยครับผม นั่นก็คือกิจกรรมฮิปฮอปนะ กดเลยครับผม
โอเคนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะตอนนี้เรามาตัดภาพนะ วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะทาง FCMOBILE เขาเปิด ตัวใหม่นะ นะครับผมนะนั่นก็คือตัวฮิปฮอปนั่นเองนะ จากเดิมเป็นแจ๊ส คลอสครับผมหรือว่าคาสิตนะส่วนฮิปฮอปนะวันนี้จะเป็นซอนแอนโทนีฟิลโฟเดนนะ หรือว่า TORRES ครับผมนะตำนานครับผมนะ ถ้าน้องๆหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะเข้ามาทางนี้เลยครับผมนะอีกประมาณหกวันอดนะอดของดีครับผมนะ อีกประมาณหกวันจะหมดอายุนะแต่วันนี้พี่สะสม แต้มอยู่ที่ แปดพัน แต้มแล้วนะเพื่อจะมาแลกเอานักเตะแต่ว่าไม่ใส่ตอนนี้นะเดี๋ยวพี่จะมาแลกตอนสุดท้ายครับผมนะเพื่อจะเอานักเตะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนักเตะแจ็คครับผมนะว่าจะมีใครบ้างนะ เป็นนักเตะคนไหนบ้างที่น้องๆหรือว่าพี่ๆคนไหนเป็น เน็ตไอดอลหรือว่าเป็นแฟนคลับนั่นเองนะเดอะยองนะฟิงกี้เดอะยองหรือว่าเปาดีบาลานะเรดฟอร์ดนะ หรือว่าเอเดนอาซาครับผมส่วนผมก็สอบนะเอเดนอาซานะแต่ว่า ไม่ใส่ตอนนี้ครับผมนะเดี๋ยวเข้าไปรถนะ ว่านักเตะคนไหนบ้างนะครับผม ส่วนรถนะจะเป็นคาซีมิโล ลูกากูหรือว่าแม็กไวนะ โอเคครับนะ เดี๋ยวเข้าไปคลาสสิกครับผมเป็นนักเตะคนไหนนะ โอ้โหคลาสสิกครับผมสีดานครับผมนะ สีดานครับผม หรือว่าหลวงฟี่เดเคอาร์นะโอดีซูดครับผมโอ้โหตัวดีเลยนะ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปตัดภาพที่แลกเพชรนะแลกเพชรอีกทีครับผมนะโอเคครับ
โอเคนะตอนนี้เราสะสมเพชรประมาณ แปดพัน เพชรเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มดวงนะว่าจะได้นักเตะดีๆหรือเปล่านะเพราะว่านักเตะกำลังมาใหม่ครับผมนะ เดี๋ยวเราขอสุ่มเพชร สี่พัน เพชรก่อนนะเพราะว่านักเตะที่ซื้อขายได้นะโอเคสุ่มเลยครับผม สี่พัน เพชรนะ กดเรียบร้อยเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นว่าจะได้นักเตะ โอ วี อาร์ แบบเบอร์ใหญ่ๆหรือเปล่านะโอเคหนึ่งแสนเหรียญครับผม โอเคครับ เราจะพยายามต่อไปนะเดี๋ยวนี้เราเลือกเพชรประมาณ สี่พัน เพชรนะเดี๋ยวเราขอสุ่ม สามพัน เพชรอีกครั้งครับผมนะวัดดวงอีกครั้งว่าจะได้หรือเปล่านะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม สุ่มอีกทีนะ แต่ครับผมนะ หนึ่งแสนเหรียญแบบเดิมครับผมนะโอเค ตั้งใจครับผมแต่ไปไม่ถึงไม่ได้นะเราต้องสุ่มอีกครั้งนะ โบนัสที่ซื้อขายไม่ได้ครับผม นะ วัดดวงมาเลยครับผมกดเลย
โอเคครับสามวันเพชรใจดีหรือเปล่านะสเปนครับ เอทีกองหน้านะ ตำนานครับผมใครวะมาลุ้นครับ เฟอร์นันโดตอเรสครับผมโอ้โหเฟอร์นันโดตอเรส ตำนานสัญชาติสเปน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดโอ้โห สามพัน เพชรคุ้มสุดคุ้มครับผมโอ้โห มูลค่าอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม ครับผมโอ้โห วันนี้ดวงดีเกินครับผมนะสัปดาห์นี้ดวงดี
เกินครับผมโอ้โหเสียแค่ สามพัน เพชรนะแต่ได้ครอบครองตำนานอย่างตอเรส โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดเรียบร้อยนะมูลค่าอยู่ที่ สองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบ เอ็ม ครับผมคุ้มค่า